โอ้ยพ่อกระถาแม่นะไม่ยังไว้ให้ความกันเลย
<laughs> ครับผมขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนทีมงานศิลปินภูไทนะครับ
ค่ะ
ว่าจะเป็นปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกครับผม
ค่ะ
คิวมินซีนะครับผมดื่มทุกวันล้างพิษทุกวันครับ
โอ้สวัสดีพี่น้องทางบ้านทุกผู้ทุกคนกันแล้วกันค่ะเป็นไงเนาะบัดนี้มวนบ่คือว่ามวนอ่ะคนเขากุ้มเท่าไหร่มานี่หลายคือเมืองมึงฟรีบ่
ครับ <laughs> ตอนนี้ก็สามพันกว่าแล้วครับผมขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณอ่า ขอบคุณพี่น้องที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาทางในกันแล้วกันค่ะ
พูน ยังยังบรับก็ยังหลายอยู่ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมใจ
โอ้ เมื่อเขาขายบ่ซื้อ
<laughs>
อันนี้อันนี้เอาจากใจพระเอกมากเลยแม่มาซื้อหรือมาเขียวเฮ้าแม่มาท่าน
โอ้ โอ้
เพราะเขาก็รับอยู่ว่าเขารับได้แม่มันก็มาซื้อมือสุดท้ายน้องว่าท่านเออแต่ท่านบอกลาหัวหน้ามากว่าได้เลย
โอ้ยเนาะ
หัวหน้ามากว่าเอาขอบคุณไปทางอ่าทางแฟนคลับ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ครับผมครับแสงทองครับ
แพรวพราวแสงทองแล้วครับ อ่าดาวฟ้ากินเอนุชานุ่นธิดาพร
ครับผม ครับ
แล้วก็เกิงแล้วก็อีแหล่ไปใส่ก็ไม่เห็นมันนี่วะ
<laughs> อยู่เนี่ย
รีแจ้งหนาอยู่แก่แต่ผู้เห็นน้ำหามันก็พออีห่าน
ผมเห็นอยู่วังเว้นนี่แต่งหน้าอยู่ครับแต่งแล้วแล้วล่ะ
ที่ คือหัวหน้าเอขังใส่ซุ่มไว้บ่มันยันมาสวบคนนั้นจะไหน
<laughs>
เพราะธรรมดาท่านนี้แล้วนี่น้องโอกาสแสดงมากมายหลายตาดาราเชิญครั้งครับเวที
ครับ ครับผมม่วนแน่นอนครับ
ปกติเพิ่นสิมาแต่อ่าอ่าแพ้ผ้ากับพยาบาลนี่
ครับ
อันนี้คน
มาเบิดเลยครับ
ดนตรีกับคนแม่นกตีเพิ่นน่ะนะพวกเราเล่นมาขอกันมูรับรับมูกับรับสิ่งเล่นมาถือกัน
ครับ อ๋อ
หัวหน้าเออนุชากยานแพ้เอาดนตรีจากของมาคือกันมาดิ
<laughs> ครับ เอามาเบิดเลย
เอามาเบิดเลย
ครับ
ที่ถือกันมาเนาะกว่านี่มันขึ้นไปที่สิมูนี่ดีใจจ้าบนนึงไม่เล่นโอ้ยฮาวโอ้ย
เออ
ได้เบรกถ้าแตกเราวันนี้กูหูจักอยู่โปวดโป
เพื่อนสิได้พักไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำกินน้ำมาซื้อ
พักเงียวกินน้ำก็แล้วกันค่ะ
ครับ
ทายทายทายกูจะชัดกันนะให้กูงามคือหมูจะเสียหมูตากล้องกันเลย
<laughs>
เห็นน้ำไหนกึกวึกจะเสียอยู่อุ้ย
อุ้ย
ไปจะไหนพี่
โอ้ยเนาะขี้กากกินปากนะแม่เนาะ
เอา
มานั่งน้ำกันเอิญพ่อพ่อคือมาตั้งไปที่เอิญพี่มานี่แม่เอาทั้งพี่ที่บ่
เอาทั้งหานทั้งหาน แค่ตอนมาเอิญเซียว
โอ้ยกันจากจากเอิญเซียวบ่
ว่าไหน
มาเรียนตลกน้ำกัน
โอ้ยบัว
มานะโอด
โอ้ยเฮือ
มาแน่
จะเอาอะไรใส่ดีท่านในเบิดอยู่เดี๋ยวเจ็ดเสียนผมจะซื้อกูก็เป็นดีเจ็ดเสียนเอาให้พระเอกมาก
ครับ
เบ้ากับพี่กับน้องจังหน่อย
ครับ
ครับผมมาร์ควงศิลป์นะครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับผมที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับเข้ามารับชมผลงานการแสดงของทีมงานศิลปินภูไทนะครับผมอ่า
หัวให้ยังไงเนี่ย
มึงเป็นบ้าปะนี่มิเตอหัวบักนี่ก็เลย
ครับ
เราหัวมองไหน
เออครับคุณครู่เพิ่นเบ้าหน่อยตัว
ครับ
อ่า
เบ้าหน่อยแต่ว่าต้อยหนัก
อ่า
ธรรมดานี่
บอกว่าเก่งครับบอกว่า
พูดจะได้พูด
เบ้าบ่เก่ง
เก่ง
บอกว่าเก่ง
เบ้าบ่เก่งพี่น้อง
แต่ว่าความจริงใจ
ยิงใจค่ะ
นะหักพี่หักน้องหักแฟนๆครับ
มือบ้านถาใครบ้านพี่น้อง
ครับ
จะว่าสอดแจ้งบ่มีหมาตอนนี้มันสิจักบาท
โอ้ยจบแล้ว
บัตรมานี่บ่ได้นอนบัดนี้คนมาซื้อบางอย่างหลายเจ้าของสิตายบัดนี้
อ่า
กูบอกแล้วว่าเสีย
คันเขาบอกความจริง
เมื่อคืนก็ได้ขายอยู่ครับ
ตี
ฮอดตีสามเมื่อคืนนี่
ตีสามครับพี่น้องขา
ขายฮอตตีสาม
ครับผม
มู่ซื้อบัตรกูอยากหูเงื่อนนะว่ารับปนอนตีตีสี่ตีห้าก็มาซื้อ
โอ้ยเนาะแต่ที่สิดีใจน้ำกันแหม่
ดีใจยังคนอยากนอนสิตายแล้วเนาะ
โอ้กะแมนอยู่แค่แค่บอกกี่มือแหม่
พี่น้องอยู่ต่างประเทศเวลามันบ่ตรง
เ
โอ
กันครับ
ออ้
ยขอบคุณพี่น้องต่างดาวด้วยกันแล้วกันเลย
แม่ต่างประเทศ
<laughs> ต่างประเทศ
ตัวต่างประเทศตี
เออโอ้ยเนาะ
ว่ามันพี่น้องคนไทยสะดอก
โบกับคน
ถ้าคนไทยเขาจะได้อยู่
กับคนไทยเขาไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศแหม่
ครับ
โอ
อยากเบิ่งหม้อลำเพิ่นก็ซื้อบัตรเด็กๆแหน่จักหน่อยนะครับ
หลายคู่หลายคน แม่นมันเวลามันต่างกัน
ต้องขอบคุณพระนี่
ต้องขอบคุณเพิ่น
ครับขอบคุณหลายๆ
เพิ่นไปรับซึกหนักอยู่เมืองนอกหรอเพิ่นยังมาซื้อมาเมืองเฮาอยู่
แมน
ซึกหนักหูหยังว่าพี่
ไม่ยังซึ้งหนัก
เป็นเนี่ยครับ
ว้ายฝรั่งเนาะ
โอ้ย
รอเมืองเปียง
เอาตี
ทางเขาหันขาบอ่อนหยวบรวด
โอ้ยเนาะ
ว่าป่านเจ้าของเคยพ่อ
บ่เคยพอหรอพ่อโอ้ยแต่คนไทยนี่กับขาเฟี้ยฝาอยู่
ตี <laughs>
บ่
แต่สร้างอะ
ข่อยว่าถือหรอกเอี้ยวโกกับยายดอนถือคุณดอก
เอาตีอ๋อเห็นเขา
เออ เห็นเขาเหตุ
อ๋อ
ข่อยนี่เป็น สาวบริสุทธิ์
เอายายโยโกะจังไรปานนันตี
โอ้ยอย่าวางสถานทั้งสี่แนวกระเทยเขมรกระเทยซวยเนาะ
จังไหนจังมาจัง
ครับ
เอาตี
ไปใส่มันเอาหันได้อีนั่นไม่ได้เรียกดิ
ยายโยโกะนี่นะ
อืม
ตะกี้เหตุการณ์อยู่พัทยานั่น
เออเออเออ
มูสุกรถขายกุ้งขายปลาหมึกมันก็เอา
เอาตี
เออ
เนี่ย
มันมีอยู่ตีขี่มอไซค์ใส่มงกุฎอ้อมสัตยาเป็นเม่นผู้เดียวอยู่นี่ เทศกิจที่ไปจับข้อกระยานที่ไปตีเขา
เอาตี
อืม
เจ้าว่าคักว่าไหน
เป็นยังเขาคือหยันเหรอ
ญาติต้องบังสันมันเปียงเนาะ
สัน
สันไงเหรอเด้อ มันมีเปล่าตีสามตีสี่พอเข่าห้องนอนไปนั่งเฟี้ยโกเผาเหลี่ยมภาพภาพภาพอยู่กลางห่างชายหาด
ยายโยโกะนี่นะ
โอ้ยอีคุ้ยเอ้ยกวางสิเนาะ คือเหลียวไปนี่อยู่ฟังทั้งพี่อยู่ฟังหาดจอมเทียนเหลียวไปเห็นมันเลยมันสี่เหลี่ยมภาพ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 อีนี่
เออเออ
จังหวัดจุดเพชรจังหวัดมงกุฎขี่มอไซค์พาออกเมียอยู่หัน
อืม
โอ้แล้วเป็นไรปานี่ตัวนี้
ครับ
เป็นหลาย
เนาะ
คือหูจักว่าเพิ่นเป็นบ่เนี่ย
อ๋อ
ไปคือกันกับมัน
โอ้ย นะคน
ไปคนละฟัง
โอ
เออไปคนละฟัง
คอย้เทื่องบัดเทื่องดอยเจดีย์ภูเขาหุ่น
จะไปเห็นหยังอยู่หัน
ไปไปดูแลลิง
แม่เอ้ยข่อยว่าอยู่ ไม่แม่เจ้านี่บอกไปขึ้นบกเผาแข้งลิงอ่ะ
บอบอได้ขึ้นได้พ่อรู้เป็นผู้กำกับตัว
เฮ้ยยัง ตี
รู้เป็นผู้กำกับ
โอ้ เออ
อ๋อ
กำกับว่าลิงตัวไหนที่ขึ้นเป็นตัวนี้
กับ โอ้ตี
มาธรรมดาเลยอัจฉริยะ
อ๋อ
เอาพระเอกมาก
ครับ
มีเต้าหัวเลยมาก
เอากับหัวหลากระถึกแล้ว
หัว
ว่าจังไดครับ
แฟนคลับเขาเขียวไปว่าเขาอยากเบิ่งศิลปินรับเชิญเราไป
มีอีกหน่อยได้เบิ่งรับชมแน่นอนครับ
จักหน่อยได้เบิ่งแน่นอน
เออ
ให้เต็มอิ่มกันเลยให้เวลาครับศิลปินชื่อนั้นแบบเต็มอิ่มกันแน่นอนครับ
ครับ แม่น
มันมาเบิดทุกคนเหรอไปมูรับเชิญนั่น
มาเบิดแล้วครับ
มาเบิดแล้วเออ
เออตอนนี้ขังกันเลยพี่น้อง
ครับ
โอ้พยาบาลพยาบาลฟินแลนด์คือรอทำไมนี่คือจังไหนคือกูตาไล่
แม่นอีหลีบ่
บัตรมาขึ้นคือว่าเป็นตำไหนบัตรมันนี่คือรอแห้งแท้
เจ้าเห็นเพิ่นแล้วบ่
เห็นแล้วโอ้เห็นทุกมือ
อยากเห็นอีกบ่
โอ้
อยากเห็น
ไปไหมใครโอกาสไปเบิ่งเดี๋ยวนี้เออ
ที่ ไปมาเข้าไปเมืองนี่
ครับผม
พาพี่พาพี่บ่
ครับขอบคุณหลายๆครับ
เออเออ
เออของ
ผม
ครับผม
พ่อเดี๋ยวไปเมืองพยาบาลก่อน
ครับ
เอออ่าโอ้ยมามาควงกันคือเดี๋ยว
ฟูก ฟูกเมียบ่ลูก
คือสิ
นะ
คือยางน้ำกลนกันคือแท้
เอาผัวกับเมียเนาะพี่
โอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมมือนี้มืองานมือการนะผมมืองานมือการเป็นงานประเพณีนะผมอันยิ่งใหญ่นะผมหลายสิ่งหลายอย่างในการในงานนะก็มีหลายหลายบว่าสิเป็นเมียงูบว่าสิเป็นชิงช้าสวรรค์นะผมการออกร้านต่างๆของพ่อค้าพ่อขายเอแต่ว่าเชิญกำนันไรไปใส่นอคือบ่เห็นมาเนาะนอว่าสิเชิญกำนันมาเป็นประธานจักบาทหนึ่งเอไปใส่นอไปซองเมืองจักบาทกันนะ
มาหรอกมา เป็นกำนัน กำนันเป็นกำนันธรรมดา กำนันฟินแลนด์ ง่ายกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มันได้รับโอกาสไปงานเขาสองงานเรา จะพาลูกชายไปชกมวยลูกชายหายคนหนึ่งเดี๋ยวแต่คนเล็ก ไอ้คนโตน่ะมันไม่ไปซ้อมมวยมันจะชกวันสองวันงี้มันหายไปอะไรไปแต่จะไปเขาไปมอบมงกุฎอะไรไม่รู้ ตามหาลูกชายคนโตยังไม่พอไม่ไม่รู้ไปไหน ไอ้ตัวคนเล็กมันก็ มันก็เคยชกว่าเป็นคนเล็ก จังหวัดใต้มันกวนกู้ถึงตีนกู้เลย อันนี้ลูกชายคนเล็กว่าจะมามอบอารางวัลมงกุฎอะไรไม่รู้งานอะไรก็ไม่รู้
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับโอ้ ที่คุยกันว่าจะมาอะไรมงกุฎเมื่อไรนี่
ก็เจ้านี่แหละครับเจ้าน้อยนี่แหละครับผม
อ๋อก็ที่ผมรีบนี่
รีบไปใส่ครับ
นำหาตามหาลูกชายอีกคนไอ้คนโตมันหายไอ้ช้างมันหาย
เอาลูกไส้หาย
ครับ
เนี่ยอันมาน้ำกันไม่ยังสนะ
ไอ้ลูกชายคนเล็ก
ลูกชายคนเล็ก
เป็นนักมวยทั้งสองคน
เอาอี
ไอ้คนโตน่ะมันหาย
เนี่ยนักมวย
อันนี้คนเล็ก
คนเล็กเจ้าเนี่ย
เป็นนักมวยเหมือนกัน
เป็นนักมวยคือกันเป็นนักมวยก็เป็นแท็กซี่
ใช่ครับ อ๋อก็เป็นอย่างนี้นะไม่ธรรมดานะเศรษฐกิจการชกเนี่ยนะ
อ๋อเนี่ย มีสถิติการชกพร้อม
เก้า เก้าสิบห้าไฟนะ
เก้าสิบห้าไฟ
เสมอไฟเดียว
เสมอไฟเดียวป้าดแสดงว่ามวยดังมวยดีตัวนี้ไหม
ครับ
<laughs> อุ้ยเก้าสิบสี่ไฟนี่ก็สินอกลวดเนาะครับเนาะ
แพ้นอกรวดนะครับ
เอา โอ้ย อันอันไอ้ถามอีกแน่บันเนี่ย ป้าดหนาเล่าเม ก็จะเป็นถือศอกเขาเนาะเป็นปากเป็นตาอยู่น่ะเนาะ
อันนี้นะนะ
ครับ
ที่เห็นแผลนี่นะ
ครับ
ไม่ใช่ถูกศอกถูกอะไร
ถึงยังสัน
เมาเราลมพุบรวดน้ำ
อุ้ย
เลือดเต็มนานนึกว่าขโมยขึ้นมาขึ้นมากระเตะสองทีหนึ่ง
อุ้ย
ที่ได้ลูกชายตัวเอง
โอ
พอข้อโทษนะลูก
ไอ้เหี้ยอุ้ย ปาด มาสอนลูกดีแต่
อันนี้แผลสดเลือดไหล
อ๋อ
เลือดไหลแรง
แสดงว่าครอบครัวนี่มีแต่นักมวย
อันนี้เลือดไหลๆเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ได้โดนใครชกไง
เป็นยัง
ล้มคุบฝานไถ ได้ไงไปไงมาไงบรรลุ อันนี้เขาจะมอบรางวัลเมื่อไหร่ผมจะรีบหาลูกชายลูกชายต้องไปชกมวย
อ๋อ เออก็จัก
มันหายสองอาทิตย์มันไม่ไปซ้อมมวยนี่
ประมาณจังหน่อยผลละครับผม
จังหน่อยนะ
ประมาณจังหน่อยเด้อ
อาจารย์สักกูจังงั้นผมจะเดินหาดูงานนะ
ครับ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 
แต่ไปเที่ยวพาลูกชายไปเที่ยวงานจังหน่อย
ประมาณจักสิบนาทีก็ได้ครับ
เจ็บเจ็บผมกลับมานะ
ครับผม
ไปลูกชายเดี๋ยวพอจะพาไปดูบ้านผีสิง
ครับผม ครับ
บ่เบิ่งบ้านผีสิง
แกจะดูอะไรหรอ
จะเบิ่งเมียงู
งั้นไปด้วยกันลูกมาเดี๋ยวสักครู่มาเลย
ครับผมอาอย่าโดดเด้อครับเด้อ
กราบพระเรียมมาครับ
ครับผมครับผม
ไอ้ช่างไม่รู้หายไปไหนนะพี่ใหญ่มึง
อ่ะในช่วงเวลาต่อจากนี้ครับก็จะขอนำผู้มีเกียรติครับผมมาเข้าสู่นะผมการประกวดสาวงามที่เข้ารอบทั้งสามท่าน นางงามหมายเลขหนึ่ง นางสาวโยโกะศรีสะเกษ ส่วนสัตว์
สัดส่วน
เออสัดส่วน แปดสิบ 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 น้ำหนักครึ่งตัน อาหารที่ชอบ หมากกระเบา นางงามแนะนำตัวครับ
จุงกะแซมทรายไม่เอาบองประโอนอันอันเนียงกรุบกรุบคระเนีย
นางงามครับ นางงามครับ
ฮะ
ภาษาไทยครับ
เป็นเขมร
พูดไทยได้ไหม
ได้
สักหน่อยหนึ่งครับ
อ๋อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ดิฉัน นางสาวโยโกะซิสเกตกระเทยบอกเคยเป็นโรคเอดส์เป็นตะฮิตเรีย
อุ้ย
ความเฮียอยู่ในสมอง
อุ้ย
ความจองหองอยู่ในฝีปาก รูดากไม่เคยพรากพรหมจารี
โอ้
แค่นั่งขี้ก็เข้าโรงพยาบาล เจ้าของอัลบั้ม
อัลบั้มไดโน่
บาฮีไม่กลับมาเลยบางกลวย บาฮีดูดคุ้ยอยู่ลำลูกกา
โอ้ย กรุณาสุภาพด้วยครับ
อ๋ออ๋อเรคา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 
ครับ ครับ
ดิฉันเป็นตัวแทนของนางงามอำเภอรัตนบุรี
ส่งเข้าประกวดโดย
ส่งเข้าประกวดโดยคิวมินซี
โอ้
กินแล้วขี้
อุ้ย
สะอาดตั้งแต่หือยันท้องน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องคิวมินซีพลา
เดี๋ยว เดี๋ยว สะอาดตั้งแต่ใส่เกาะ
สะอาดตั้งแต่หือ ห
อู๋ อสะอาดตั้งแต่หู
โอ้ยสีตะนอยหูไม่ดีนะโคโศกนะ
อ๋อครับผมครับ
เอ้ย
ขับสารพิษ
เธอจะรู้อะไรเธอจะรู้อะไร
อ๋อครับผม
คิวมินซีพูดมากไม่ค่อยได้
ทำไม
เฮ็ดดังมาใหม่ ดังกระดังฟรี
ครับ
ยักเอาอย่างใส่ดังให้กู
อืม
ถือกินแต่ขี้
โอ้
เอากระดูกมาด้วย มาทีแรกไม่กล้าเข้ามานะนี่นะ
ครับ
คนทักผิดทักถูก
ทักมา
ก้อยชลินีหรือเปล่า
ใช่เลย
ใช่
นี่นะ
เออ
ก้อยชลินี
เออ
เฮ้ยใช่เหรอ
เอออันนี้ก้อยตับควาย
อ่ะโอเคครับพักผ่อนก่อนขอบคุณมากครับสาวงามนะครับจากคิวมินซีส่งเข้าประกวดเนาะแล้วก็สาวงามท่านต่อไปครับหมายเลขสอง เรียนเชิญครับ สาวงาม ปองแป้ง
มันเอาขี้ควายไว้บนหัวเหรอ
สาวงามครับ โอ้โหมีชำเลืองตา
โอ้
เอาตาย
สำนึกกะเอา
อ่าไม่เป็นไรน้องอ่ารายงานตัวเลยครับรายงานตัวครับ
สวัสดีค่ะ สิบปีลำเศร้าปีลำจึงเห็นหำมะยามดาก
อ่า
หำกะหำขี่กากสิสมดากน้องบะนออายเอ้ย
โอ้ย
สมยรอกหำกะหังขี้กากดากกระดากสังคัง
ดากไพ่
ฮะ
ดากไพ่
ดากมัน
โอ้โห
ดิฉัน
อืม
ด็อกเตอร์หญิงแพทย์หญิงเมียกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตอสม
โอ้โห โอ้โหทั่วถึงมาก
โอ้ยมา
ปารีนาธนทรกิจจึงโอชา
โอ้โห
โอ้เป็นจังหวัดของ
ชื่อเล่นชื่อน้องบิ๊กป้อมค่ะ
เออเดี๋ยวมึงก็มึงว่นเข้าไป
ส่งเข้าประกวดโดย
มึงว่นเข้าไป
ปุ๋ยไข่มุกปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกใส่อะไรก็งามกระเทยกินกระเทยก็
อ๋อ
งามค่ะ
อ๋อปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบสนับสนุน
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
แมน
เห็นไหมมันเอาเม็ดปุ๋ยไข่มุกติดหีตามันนั่น
โอ้
เขาเรียกดอลลี่อายค่ะ
อ๋อเลอค่ะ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 
อ๋ออ่ะสาวงามเข้าที่ก่อนนะครับสาวงามหมายเลขสามครับ
ค่ะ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 
สาวงามหมายเลขสามส่งเข้าประกวดโดย น้ำปลาร้าตราวีระพงษ์สังเกตหน้าเธอครับจะเหมือนปลาร้านิดหนึ่ง
นางงาม
นางงาม
นางงามคือเถ่าแท้
ทรงผมมาจากร้านสยองบาร์เบอร์
นึกว่ามาหากินข้าวสาก
มันผ่านไปแล้ว ความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ น้ำหนักสี่สิบห้า หน้าอก สามสิบห้าเอวยี่สิบสี่ โอ้
โอ้ยมาเท่าทนางงาม
มันแม่นบ่เลย
เอาเท่ากับพิษมึงอยู่ติดิแม่เท่ากูกะสวยแม่
นางงามหรือแม่นางงามเท่าเท่า
ลูกสาวมาบ่ได้
เป็นยัง
เอา
ข้าอาบน้ำให้สร้างอยู่
โอ้ย
ก็เลยมาขึ้นแทนลูกสาว
อ๋อมาแทนลูกสาว
ค่ะคนจะงามงามที่ใจใช้ใบหน้า
อ๋อ ใบหน้ากระบองงาม
งามปัญญางามจิตพิสมัย
พิศวง
งามแท้งามจริงงามวิไล กระเทยไทยต้องสันใหญ่ในโลกา
อุ้ย
ดิฉันโสภิตนภาวิไลวดีนะคะนาจอมพระปาลาวีระพงษ์ทรงเข่าประกวดขอบคุณค่ะ
อ๋อ
อ๋อ ปลาลายหนูทองขาวกับอีเกียเนา
โอ้ยหาว่าอะไร
โอ้อันนั้น
นำปลาร้าย่างดีนี่ละ
โอ้อันนั้นปลาร้าอย่างดีของวีระพงษ์
แมน
ใส่ยังกระแซบ
ใส่หยังกระแสบใส่หน่อยแสบหน่อยใส่ห้ลายแสบหลาย
โอ จากสิแซบบ่แซบเมื่อวานเขาใส่เขาละซอง
อุ้ยบ้านได้ไพ่เฮ็ดเอาปลาน้ำปลาร้าใส่เขาเราซองเดียวนี่
เออคอมเมนต์เฮ็ดยังบ่ผิดดอก
เอาติแสบอยู่ติบ้านนี่
เออ แซบแล้วเนาะ
ว้าย
อุ้ย กินบ่ตายจังยัง
เป็นหยัง
อืมกินคิวมินซี่สามลังกะล่างออกบ่เบิด
อ่ะ โอ้สาวงามครับนี่สาวงามที่สวยงามมากอ่ะสาวงามครับกรุณาขยับทางหลังนิดหนึ่งครับอย่าแหย่กันครับสาวงามอย่าแหย่กันครับอย่าแหย่กัน พอครับพอพอ สาวงามครับกรุณาอยู่ข้างหลังครับนิดหนึ่งครับถอยหลังคนละสามก้าวครับสาวงามครับต่อไปนี้จะเป็นการตอบคำถามนะครับคำถามต่อไปนี้เป็นคำถามสุดท้ายของทางคณะกรรมการจะได้คัดเลือกว่าสาวงามท่านใดจะได้เป็นผู้ชนะเลิศในงานเทพีช้างค่ำคืนนี้ คำถามหมายเลขหนึ่งถามว่า คุณมีความรู้สึกอย่างไรกับนายกปัจจุบัน
ค่ะ
คุณต้องตอบครับคุณต้องอธิบายคำตอบ ผมถามว่าคุณมีความรู้สึกอย่างไรกับนายกปัจจุบัน
ค่ะ
โอ้ยเขาหาจะให้อธิบายคำเว้ามึงสิมาฆ่าอย่างเดียวอย่างที่นางงามไง
โอ้ยอีนาหมากูเบิดคำสิเล่า
เอา
เอา
มึงสาวความจริงหรือมิตรภาพเนี่ย
เอาความจริงก็ได้
เอาความจริง
กูถางทิมมาแล้วต้นพระอีตูนั่น
ทำ
เอาเป็นหยัง
กูขี้เดียดกูเหม็นขิว สมมติหมกป่ากูบ่ใส่พระอีตู
ใส่หยัง
ไปยัง
ภาษีลาว หัวจะแตกดิ
เจ้าเข้าใจผิดว่าเดี๋ยวนี้แม่
ถ้าเป็นซุ้มเดียวกันตีกับซุ้มพระอีตูเนี่ย้
โอ ยเจ้าเข้าใจผิดคอยถามมาคุณเป็นมีความคิดยังไงกับท่านนายกปัจจุบันนี้
เป็นยัง
บ่ได้หมายฮอดเพิ่นหมายถึงว่านายกอบตนายกเทศบาลนี่แหม่ผู้เพิ่นจัดงานนี่แหม่
ค่อยก็บ่ได้ว่าเล่าได้ล่ะ
จะว่าไปแต่ละ
นายกพุ่น
นายกอบตเขาเนี่ย
อืม
โอ้ยน้องเออก็ขอประมาณน้องเออเอา
ข้อยกระย่านคุกคือกันเนาะ
เออถ่ายจะเข้าเพิ่นดีก็ได้น่ะเคยฉีดบอลวัคซีนฟรีหั่นน่ะ
โอ้ยฉีดฟรีแล้วตายเพราะฉีดดอกกินน้ำปลาแดกให้เช่าเองซะ
อุ้ย กูฉีดสองเข็มแล้วบ่เห็นเป็นหยัง
อืม
สาวงามท่านต่อไปครับ
ค่ะ
คำถามถามว่า
ว่า
สมมุติว่าคุณไปเก็บเห็ดกับเพื่อน
ค่ะ
คุณไปเจอเห็ดปวกคุณจะร้องบอกเพื่อนว่ายังไง
ค่ะ ดิฉันก็จะบอกว่า อย่าบ้านะสูกูขี่อยู่ ค่ะ
เป็นความคิดที่ดี สาวงามหมายเลขสามครับ
ค่ะ
จงอธิบาย อวัยวะ สองอย่างเช่นมือกับตูด ดีอย่างไร
สำหรับอวัยวะที่เป็นมือนะคะเราสามารถชักว่าวได้ค่ะ
นี่มาล่าหมกเถอะสู
เอา
สะพ่อหนาคือกะหรี่เก่าเนาะอีหาหักอยากเลย
เอา เอาอวัยวะที่มีประโยชน์ทำประโยชน์อะไรได้ก็ชักว่าวสิคะ
สักเบ้า
โอ้เล่นวาวย้ำแรงน่ะ
สักเบ้า
เออแม่หนึ่งว่าวย่ำเกี่ยว้เข่านี่แม่สู้กระไดว่าวไปทั่วเนาะ
ติโอ
โอ
ว่ามัน้สักวาวาดันเนาะ
สำหรับตูดเหรอคะตูดอะ
เอียงก็
ตูด
ตูด
<laughs>
ว่าแต่ตู
คือแบบว่าคือแบบว่าสัตว์ค่ะ
วนเวียนเขา
ตูดค่ะ
อ๋อเหรอคะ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 
ค่ะตูดสามารถใช้ประโยชน์และมีความสุขได้คือนั่งเทียนค่ะ
โอ้ย
เอา
โอ้ย
อย่าง
ไฟสร้างมาใหม่อิติปิโสมึงเนาะ
ถ้าเป็นอย่างก็ว่าความจริงแม่
มึงสิไปยังนางไอเทียนนะเขาจุดไฟเวลาไฟดับ จุดแล้วมันต้องเป็นแสงสว่างมึงจะไปนั่งทำไมอินรก
เออ เออ
โอ้ยอีกระเทยขวม มึงบ่เข้าใจภาษาเขาตีภาษากระเทยภาษาเกย์ภาษาคำว่านั่งเทียนเนี่ย
ยังไงคะ
เออ
มึงบ่เคยนั่งตีมึงสาบานสู้
กูไม่เคยนั่ง้
โอ ยมึงสิไปนั่งเขาได้แต่อีห่านั่งรถไปหันว่าไม่ท้องเขาแตกคุณตี
โอ้ย
การนั่งเทียนเป็นประโยชน์สูงสุดนะคะ
ประโยชน์ยังไงครับ
ค่ะ
เป็นประโยชน์แค่ผู้ถูกนั่งและผู้นั่งนะคะ ส่วนมากผู้ถูกนั่งจะเป็นประโยชน์สูงสุดกว่าผู้นั่งนะคะ
โอ้
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
นางงามเข้าใจผิดนะครับคำว่ามือมีประโยชน์อย่างไร
เอ้า
นะมือนี้เอาไว้ไหว้ไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่
เออ
ครับมือนี้เอาไว้ไหว้สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นะนั่นคือประโยชน์ของมือนะ
ค่ะ
สำหรับตูด
ครับ
เอาไว้ถ่ายเทของเสีย
อืม แมน
อ่าไม่ใช่คิดเหมือนคุณนะครับอ่ะคณะกรรมการดูอยู่เนาะเอาต่อไปนี้นะครับ
อืม
จะเป็นการมอบดอกไม้ ดอกไม้นี้จะมีผลต่อคะแนนนะครับของการตัดสินด้วยเนาะครับผม
ลูกกำนัน
เอาอ๋อลูกกำนัน
แต่หลายก็มู
อ๋อ
ลูกกำนัน
อ๋อ ครับโอ้แม่บ้านนะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ลูก
คุณพระคุณเจ้า ทำไมมันน้อยจังเลย น้อยน้อย
อุ๊ย
น้อย
น้อย
ขอโทษขอโทษ
น้อยแต่แน่น
ใคร
นะคะ
หนา
ใครนี้ มาจากไหนโอ้กระเทยกาฬสินธุ์ โอ้ยิ้มสิยิ้มสิ โอ้ย มันเล็บไดโนเสาร์มากฟันพี่อะไรวะ
เป็นตะตกสักตีนเนาะแขว
อุ๊ย ขอโทษนะคะคุณโยโกะค่ะ
อะไรคะ
ดอกไม้หรือดอกไม้จันทร์คะ
สระแหน่ค่ะ ทำไมได้เยอะล่ะคะ
โอ้ยไม่ได้เยอะยังไงกูขายนาสองถงคุณมาซื้ออ่ะ
มันไม่โปร่งใสนะเนี่ย
โป่งค่ะ
ครับ
ต้องประท้วงนะ
และอยู่ อยู่ที่กรรมการครับอยู่ที่กรรมการจะตัดสิน
มันสวยตรงไหน
โอเคนะเดี๋ยว
ฉันสวยกว่าฉันเป็นลูกกำนันนะ
เดี๋ยวรอกรรมการตัดสินครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับรอกรรมการตัดสินนิดนึง
กรรมการอยู่ไหนเรา
เมาเหล่าท่านในมาไปกรรมการนะ โพดโพ
มายืนอยู่ในเปลือยใส่กันนาง
โอเค
อ้างว่าแต่จะคล้องเป็นลูกกำนัน
นะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้คณะกรรมการได้ตัดสินมาเรียบร้อยแล้วนะฟังประกาศผลนะครับในช่วงเวลาต่อจากนี้ สาวงามผู้ชนะเลิศ อันดับที่หนึ่ง ได้แก่
พ่อมึงตายริสัต
นางสาวศรีสะเกษคือโยโกะศรีสะเกษครับ
กระเทยข่าวเป็นร้อน
คณะกรรมการตัดสินแล้วเหมาะสมนะทั้งคำถาม โอ้ยเนาะ
เป็นอะไร
กูเสียวหน้าเสียวเงินใส่ไปไทยนะกูบ่เนี่ย
กูบอกแล้วมึงจะสวยแค่ไหนกูไม่สวยหรอกแต่กูมีของ มึงอย่ามาเล่นกับกระเทยศรีสะเกษกระเทยสุรินทร์ ไม่สวยแต่กูมีของดำ
ไปไป มันเล่นของเขามา
ไม่ยัง
ฮะ
ไม่ยังของ
สู่มันดอก
ทอไอเสียดำ
อ๋อครับในอันดับนี้ก็เรียนเชิญท่านประธานนะครับคุณพ่อกำนันนะครับคุณพ่อกำนันครับเรียนเชิญมอบโล่นะครับเกียรติยศนะครับ
โลโลนะโลอะไร
เฮ้ยมงกุฎมงกุฎเออไม่ใช่
รถรถโรตำรวจนะเหรอ อ๋อเหรออ๋อ
มงกุฎมงกุฎ อ่ามงกุฎมาเลยครับ
เป็นอะไร บอกแล้วมึงจะไปหาจกเมียงูอย่างนั้น มาตรามาเรียวเรียจะพอจะพากระบัดตามเจอไอ้ช่างพากลับไปชกมวย
สวยงามนะครับสาวงามปีนี้นะครับสม
เสกการยันเรา
เรียบร้อยครับเรียนเชิญท่านประธานเลยครับ
ไหนใครใครเป็นนางงาม
คนนี้ครับ
เอาคนนางงาม
ครับ
โอ้นางมันได้ช่างนะ ไหนเรามงกุฎอยู่ตรงไหนเนาะ
ขยับมาทำไม
เดี๋ยวเรา มงกุฎตรงไหนเนาะ
มงกุฎ
มงกุฎเรา มงกุฎตรงไหน
เป็นยังขยับมายังคือบยืนไกลๆประธานเพิ่น
พ่อหนู
ฮะ
พ่อ
รู้สึกหน้ามันจะเป็นลูกชาย
พ่อ
พระป่า
ช่าง
พ่อเจ้าบอก
อ๋อเมื่อได้ช่างมากเลยอ่ะ โอ้จะเจอกันกับลูกชายจะจับเป็นเพื่อนกันเป็นเสี่ยวกันเลยเลยนะ
ไม่ใช่จานุชื่อโกชรินี
อ่านึกไม่ใช่ช่างเมื่อได้ช่าง
ไม่ใช่ช้าง
เมื่อได้ช่างเหมือนแม่ช่างมั้ง โอ้โอ้มงกุฎอยู่ตรงนู้น
อ๋อมงกุฎอยู่ตรงนั้นอ๋อ
เอามึงไม่มาให้กูนะ
เออ
อ๋อมงกุฎ
มึงไม่ขึ้นมาหรือ อีกสักรอบ
แล้ว โอ้สวยงามมาก
เออ
เหมือนกระเทยตะเข็บชายแดน
อะไรจะถือกลับไหมว้า
อ๋อ
โอ้เป็นประโยชน์สูงสุดเลย กูมากูนึกว่าจะมาฟรีกูเลยขับรถกลับบ้าน
ไอ้มาไล่มาจากไสนั่นน่ะ
ไม่รู้ใครให้มาไม่รู้
อ๋ออันนี้มาไล่มาจากน้องสาว
น้องสาวที่ไหน
จากสาวกาล่า
อ๋อสาวกาลา
อ่าสักการะ
ครับ
เราให้ตลอดเลย
อ๋อ เราให้มาตลอดขอบคุณหลายๆเด้อ
อ๋อสาวกาลาให้ให้
ขอบคุณสักการะ
ครับ
ให้สาวกาลี
โอ้โห
เฮ้ย
เอาเรียนเชิญท่านประธานครับผมมอบรางวัลเลยครับ
มอบ เดี๋ยวผมจะรีบไปนะ
ครับผม
ตามหาลูกชายโตไปชกมวยไม่เห็นสักที
ครับผม ขยับมาทำไม
โอ้หน้าตาเมื่อช่างมั่ง
เออน่ะมันไม่ใช่หรอกครับอันนี้
ไอ้มึงลองพูดคุยสักคำดิ ชื่ออะไรเราแห่ บักสร้างไอ้แกบักสร้าง
ว้า
ไอ้จีบหายตัวไปชกมวยไปชกมวยมวยประกวดอะไร
อ้าว
ว้า
มึงทำไมไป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 ซ้อมมวย
พ่อไม่เข้าใจหนู
ไปต่อไปชกมึงประกวดแล้วไงอะไรเนี่ยกัน
พ่อไม่เข้าใจหนู
ไม่เข้าใจเลยไปต่อไปชกมวย
หนูไม่อยากต่อยมวยมันเจ็บ
มึงไปชกมวยเข้าใจไหมจัดการมัน
พ่อแม่
จัดการมันไปเลยเอา
โอ้ยเนาะ
มึงไปไหนมึงไปไหนกันมาจะ
ทางนี้ พ่อไม่เข้าใจฉาก
ไปกันเธอยังไงอย่าไอ้บ้านมาเมืองเขา
พ่อไม่เข้าใจฉาก
ไปตัดแล้วก็ไป
ตอนตาม
ไอ้บ้านไอ้เมืองเขาไปลูกกลับบ้านเรา ลูกชายนี่ไปเอา